เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ สินค้าเกษตรนะครับ GDP ในภาคการเกษตรในไตรมาสที่2นะครับซึ่งมีการขยายตัวหรือว่ามีการอัตราการเจริญเติบโตอยู่ที่ร้อยละ 5.7 นะครับไปพูดคุยกับคุณตาปีวัชรางกูลผู้เชี่ยวชาญด้าน นโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะครับเรื่องนี้มีผลการ วิเคราะห์ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในไตรมาสที่2ของปี 2565 นะครับช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับซึ่งพบว่ามีอัตราการขยายตัวหรือว่าการเจริญเติบโตนั้น อยู่ที่ร้อยละ 5.7 นะครับเดี๋ยวที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรคุณตาปีอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตาปีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์และผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับไตรมาสที่2ภาคการเกษตรเราฮะ
ค่ะในส่วนของภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในไตรมาสที่2ของปี 2565 นะคะก็
ครับ
ขยายตัวได้ค่อนข้างสูงเลยนะคะสูงถึงร้อยละ 5.7 เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2564 นะคะซึ่งเป็นการเติบโตได้ดีต่อเนื่อง
ครับ
จากไตรมาสที่แล้วนะคะไตรมาสแรกเนี่ยก็ขยายตัวได้ดีนะคะขยายตัวร้อยละ
ครับ
4.1 ปัจจัย หลัก ที่สนับสนุนนะคะก็คงเป็นในเรื่องของสภาพอากาศที่ยังคงเอื้ออำนวยมากขึ้นนะคะ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่สำคัญแล้วก็แหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยมีอย่างเพียงพอประกอบกับราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดในช่วงปีที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาค่ะอยู่ในเกณฑ์ดี ทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกแล้วก็มีการดูแลเอาใจใส่มากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีปัจจัยเสริมนะคะในเรื่องของการดำเนินนโยบายและก็มาตรการในเรื่องของการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรการควบคุมมาตรฐาน คุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรให้ตรงกับความต้องการของตลาด
ครับ
การขยายช่องทางการตลาดนะคะส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกวิธีเพื่อลดภาระต้นทุนของเกษตรกรก็ทำให้เกษตรกรสามารถทำการผลิตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ทีนี้พอไปดูในการเติบโตในแต่ละสาขาการผลิตนะคะก็พบว่าสาขาพืช
ฮะครับ พืช
ในไตรมาสที่2เนี่ย ซึ่งเป็นสาขาการผลิตที่ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะคะที่ทำให้ตัวเศรษฐกิจการเกษตรเติบโตเยอะ
ครับ
ในไตรมาสนี้นะคะขยายตัวสูงถึงร้อยละ 9.3 นะคะ โดยผลผลิตพืชที่สำคัญในไตรมาสที่2ก็คือข้าวนาปรังนะคะเพิ่มขึ้นจากปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกในพื้นที่นาปรังเดิมที่เคยปล่อยว่างนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มีการ ผลผลิตเติบโตในระดับค่อนข้างเยอะนะคะก็คือเป็นกลุ่มผลไม้นะคะทั้งทุเรียนนะคะเนื่องจากว่าราคาในปีที่ผ่านมาอยู่ในเกณฑ์ดีรวมถึงการขยายพื้นที่ปลูกใหม่ในปี 2560 นะคะของเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีตราดและก็ระยองเนี่ยโดยการปรับเปลี่ยน พื้นที่ปลูกยางพารานะคะลำไยมังคุดเงาะลองกองมาปลูกทุเรียนก็เริ่มให้ผลผลิตในปีนี้เป็นปีแรกค่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือมังคุดนะคะเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าในช่วงเดือนธันวาคม 2564 จนถึงมกราคม 2565 มีอากาศหนาวเย็นเอื้ออำนวยต่อการออกดอกและก็ติดผลนะคะแล้วก็ประกอบกับในปีที่ผ่านมาต้นมังคุดมีการพักสะสมอาหารทำให้ปีนี้ออกดอกติดผลได้มากขึ้นแล้วก็มีผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ฮะ
ผลไม้อีกตัวหนึ่งก็คือเงาะนะคะก็มีสภาพอากาศและฝนตกต่อเนื่องทำให้ต้นเงาะได้รับน้ำสมบูรณ์แล้วก็มีการออกดอกติดผลดีค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะเนื่องจากอากาศที่เอื้ออำนวยปริมาณน้ำฝนที่เหมาะสมแล้วก็ราคาที่อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็ยังมีความต้องการของอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์ต่อเนื่องค่ะ
ครับ
ทีนี้ไปดูในกลุ่มของตัวพืชที่มีผลผลิตลดลงนะคะก็จะเป็นข้าวนาปีเนื่องจากว่าราคาในช่วงที่ในฤดูเพาะปลูกที่ผ่านมาไม่จูงใจแล้วก็ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการขาดแคลนแรงงานบางส่วนก็ทำให้เกษตรกรบางส่วนมีการปรับเปลี่ยนไปปลูกชนิดอื่นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าเช่นอ้อยโรงงานหรือมันสำปะหลังนะคะมันสำปะหลังก็มีผลผลิตลดลงเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากว่าในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมของปี 2564อะค่ะประสบปัญหาอุทกภัยนะคะทำให้มีการปลูกซ่อมใหม่แล้วก็ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในไตรมาสนี้แล้วก็บางพื้นที่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปปลูกอ้อยที่มีราคาดีกว่าสับปะรดก็ลดลงค่ะยางพาราลดลงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องนะคะในช่วงเดือนเมษายน 2565 ก็ทำให้จำนวนวันกรีดยางลดลงปาล์มน้ำมันก็ลดลงนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย ทำให้ผลผลิตปาล์มออกสู่ตลาดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็มีจำนวนมากในไตรมาสที่ผ่านมาในไตรมาสนี้ก็เลยมีปริมาณผลผลิตลดลงค่ะไปที่สาขาปศุสัตว์นะคะสาขาปศุสัตว์หดตัวร้อยละ
ครับ
2.2 ค่ะเนื่องจากว่าเกษตรกรยังมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โรคอหิวาแอฟริกันในสุกรนะคะซึ่งระบาดมาตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาประกอบกับต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นทำให้เกษตรกรลดการเลี้ยงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของความต้องการสินค้าปศุสัตว์ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการจัดการฟาร์มที่เข้มงวดก็ทำให้สินค้าปศุสัตว์ อีกหลายชนิดเพิ่มขึ้นนะคะโดยไก่เนื้อก็มีการผลิตเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศไข่ไก่มีการบริหารจัดการฟาร์มที่มีประสิทธิภาพนะคะก็ทำให้มีผลผลิตไข่ไก่ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องน้ำนมดิบนะคะเกษตรกรมีการดูแลเอาใจใส่สุขภาพของแม่โคนะคะทำให้แม่โคมีอัตราการให้นมเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการฟาร์มและการควบคุมโรคระบาด ค่ะไปที่สาขาประมงนะคะสาขาประมงก็หดตัวเหมือนกับสาขาปศุสัตว์นะคะ
ครับ
หดตัวร้อยละ 2.7 ค่ะโดยสัตว์น้ำที่นำขึ้นท่าเทียบเรือลดลงเนื่องจากว่ามีมรสุมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ชาวประมงจับสัตว์น้ำได้ลดลงประกอบกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นก็ทำให้ชาวประมงมีการลดการนำเรือออกไปจับสัตว์น้ำนะคะ ในส่วนของกุ้งทะเลเพาะเลี้ยงก็มีปริมาณผลผลิตลดลงเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพบการระบาดของโรคขี้ขาวไวรัสตัวแดงดวงขาวในกุ้งขาวแวนนาไมนะคะทำให้เกษตรกรปรับลดเวลาการเลี้ยงก็ทำให้กุ้งที่ได้เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะคะ
ครับ
ทีนี้ไปดูในส่วนของ ประมงน้ำจืดนะคะปลานิลและปลาดุกเนี่ยมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำเพียงพอนะคะแล้วก็เกษตรกรมีการอนุบาลลูกปลาให้ได้ขนาดและแข็งแรงก่อนปล่อยลงบ่อเลี้ยงก็ทำให้มีอัตราการรอดสูงขึ้นค่ะสาขาบริการทางการเกษตรเติบโตได้ดีตามสาขาพืชนะคะขยายตัวร้อยละ 4.2 โดยกิจกรรมการเตรียมดินนะคะ ในเรื่องของการเพาะปลูกข้าวนาปีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้าวนาปรังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาพืชหลายชนิดก็อยู่ในเกณฑ์ดีก็ทำให้เกษตรกรขยายการเพาะปลูกแล้วก็ในส่วนของการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เพิ่มขึ้นก็จะมีข้าวนาปรังกับอ้อยโรงงานค่ะแล้วก็สาขาการผลิตสาขาสุดท้ายนะคะสาขาป่าไม้เนี่ยก็ขยายตัวร้อยละ 2.0 โดยไม้ยูคาลิปตัสเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่ายังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศโดยเฉพาะจีนลาวแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะเอาไปใช้ในการผลิตเยื่อกระดาษแล้วก็แปรรูปเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลนะคะฐานไม้เพิ่มขึ้นจากการส่งออกไปยังจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ความต้องการภายในใช้ภายในประเทศก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะในธุรกิจร้านอาหารโรงแรมนะคะขณะที่ไม้ยางพาราลดลงตามพื้นที่การตัดโค่นสวนยางเก่านะคะแล้วก็ราคายางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ทำให้เกษตรกรตัดโค่นไม้ยางพาราลดลงค่ะนี่ก็จะเป็นการเติบโตในภาพรวมกับสาขาทุกสาขาการผลิตในช่วงไตรมาสที่2ค่ะ
ครับ อืมครับดูแล้วน่าสนใจนะฮะทิศทางจากนี้ไปนี่มันจะเป็นยังไงต่อฮะดูแล้วคุณตาปีฮะ
ค่ะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะก็คิดว่าภาคเกษตรเนี่ยก็ยังคงขยายตัวได้ต่อเนื่องแต่ก็มีประเด็นที่ยังคงต้องจับตามองเป็นพิเศษนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ในเรื่องของปัจจัยบวกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของปริมาณน้ำที่เพียงพอสภาพอากาศที่อำนวยแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรที่ตอนนี้ ราคาสินค้าเกษตรหลายชนิดเนี่ยก็จูงใจนะคะอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็พอมีการผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของการควบคุมการระบาดของโควิด -19 ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ทำให้กิจกรรมการผลิตการค้าการบริการการ ขนส่งการท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาดำเนินการได้มากขึ้นนะคะก็ทำให้ความต้องการสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็จะมีปัจจัยลบอะค่ะสิ่งที่ต้องกังวล
ครับ
ต้องติดตามก็เป็นเรื่องของในเรื่องของต้นทุนการผลิตเราทราบนะคะว่า ทั้งในเรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนก็ทำให้ราคาพลังงานทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นก็ทำให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะก็ส่งผลต่อเรื่องของการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรการขนส่งสินค้าเกษตรนะคะการทำประมงแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังราคาพลังงานที่สูงขึ้นก็เชื่อมโยงไปที่ปัจจัยการผลิตอื่นๆด้วยทั้งปุ๋ยเคมีสารกำจัดศัตรูพืชนะคะก็ปรับตัวเพิ่มสูงตามไปด้วยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์นะคะแล้วก็ในช่วง
ครับ ฮะ
มีนาคมที่ผ่านมาจนถึงพฤษภาค่ะก็ เราทราบว่าจีนมีการใช้มาตรการซีโร่โควิดตรงนี้ก็
ครับ
ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นปัญหาในเรื่องของการส่งออกสินค้าผลไม้ของไทยไปยังจีนพอสมควรแต่ว่าพอมาในช่วงต้นมิถุนาค่ะเขาก็ได้มีการผ่อนคลายมาตรการตรงนี้ก็ทำให้การส่งออกผลไม้แล้วสินค้าเกษตรอื่นๆไปจีนก็กลับมาดำเนินการได้เป็นปกติมากขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะมีความกังวลบางส่วนในเรื่องของโรคระบาดสัตว์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเป็นช่วงของฤดูฝนแล้วก็มรสุมต่างๆตรงนี้ก็จะต้องจับตามองในเรื่องของความแปรปรวนของสภาพอากาศนะคะแล้วก็พายุฝนที่อาจจะมีความรุนแรงมากขึ้นค่ะ
ครับ อืม ฮะ ครับ อ๋อครับถ้าดูจากสถิติเนี่ย สาขาไหนที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงกับเรื่องธรรมชาติเนี่ยครับคุณตาปีฮะ
สาขาที่ก็คงเป็นสาขาพืชอะค่ะสาขาพืชเป็นหลักเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าพืชส่วนใหญ่เรายังมีการผลิตในระบบแบบเปิดเพราะฉะนั้นเรื่องดินใช่ค่ะดินฟ้าอากาศเป็นสำคัญโดยเฉพาะถ้าเป็นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยสินค้าสำคัญก็จะเป็นตัวข้าวนาปีค่ะ
พืชใช่ไหมฮะอืม ธรรมชาติอืม ครับ ข้าวนาปีปลูกปีละครั้งเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้ก็ต้องคอย ใช่ค่ะค่ะ
ครับคือก็อันนี้ถามไม่ใช่อะไรเพราะเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะเคยเกิด น้ำท่วมแบบฉับพลันใช่ไหมฮะแล้วมันเสียหายหมดเลยตอนนั้นจำ
อาจจะเป็นช่วงปีที่แล้วค่ะเป็นช่วงใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดอืม
อาจจะเป็นการท่วม ได้รับความเสียหายบางส่วนค่ะ
บางส่วนฮะใช่ใช่ใช่เฉพาะพื้นที่บางพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยค่ะจะประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเกือบทุกปีค่ะ
ครับ อ๋อแล้วอย่างนี้มันจะส่งผลต่อ GDP ในภาพรวมไหมฮะของการเกษตรนะฮะแต่พี่
คือตอนนี้ในภาพรวมอะค่ะเราก็ยังคาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้ดีนะคะภาพรวมทั้งปี
ครับ ครับ
ก็คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ 2.4 ถึง
ครับ
3.4 เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในไตรมาสแรกเนี่ยเราคาดว่าทั้งปีจะขยายตัวอยู่ในช่วง 2 ถึง 3 ร้อยละ 2 ถึง 3แต่ว่า
อ๋อเยอะนะฮะอืม
พอเห็นจากสถานการณ์ในไตรมาสที่ 1 กับไตรมาสที่ 2 ที่เติบโตได้ในระดับสูงก็เลยมีการปรับช่วงของการเติบโตนะคะขึ้นมาเป็น
ครับ
2.4 ถึง 3.4 นะคะก็เนื่องจากว่ามีปัจจัยสนับสนุนในหลายๆด้านนะคะก็เป็นเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่คาดว่าจะมากกว่าปีที่ผ่านมาจาก
ฮะ
ปรากฏการณ์ลานีญานะคะทำให้ น้ำในอ่างเก็บน้ำสำคัญแหล่งน้ำตามธรรมชาติมีมากขึ้นค่ะแล้วก็ความร่วมมือส่วนสำคัญเลยก็นอกจากเรื่องของสภาพอากาศต่างๆนะคะก็เป็นเรื่องของความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะในการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็พัฒนาช่องทางการตลาดลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ส่วนสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งคือการผ่อนคลายยกเลิกมาตรการโควิด
ครับ ครับ
-19 นะคะอย่างที่กล่าวไปแล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการขนส่งเนี่ยดำเนินกิจกรรมได้มากขึ้นประชาชนมีการเดินทางแล้วก็ท่องเที่ยวมากขึ้นก็ทำให้ความต้องการสินค้าเกษตรทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับ อ๋อครับเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้สัดส่วนการส่งออกแล้วก็การบริโภคภายในประเทศเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าท่าน ปัญหาในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยก็เป็นเรื่องของเนี่ยแหละค่ะต่อสินค้าขายไม่ได้แต่พอมีการผ่อนคลายมาตรการตรงนี้ค่ะ
ขายไม่ได้ ครับ
ก็ทำให้ความต้องการสินค้าเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องจับตามองต่อไปนะคะในเรื่องของการระบาด อย่างสายพันธุ์โอไมครอนสายพันธุ์ใหม่ตอนนี้ที่กำลังเป็น
ฮ่าครับ
ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองว่าอาจจะทำให้เกิด การใช้มาตรการกลับมาใช้มาตรการที่มีความเข้มงวดมากขึ้นหรือเปล่าในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอามาตรการเข้มงวดกลับมาใช้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะเดินหน้าต่อได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็คงต้องอยู่ก็ต้องปรับตัวค่ะเพราะโควิดใช่เพราะโควิดยังไงก็คงอยู่เพราะนั้นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งภาคเกษตรด้วยต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวค่ะให้เข้ากับสถานการณ์ค่ะ
ครับ ต้องอยู่กับเขา ครับ อืม ครับผมตั้งสมมติฐานอย่างนี้นะฮะคุณตาปีว่าคือเนื่องจากว่าช่วงวันสองวันมานี้ราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มปรับตัวลดลงแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราจะวิเคราะห์อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญเนี่ยเราจะต้องตั้งสมมติฐานยังไงไหมครับเช่นตั้งจากราคาน้ำมันที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงหรือเปล่าคุณตาปีให้ตรงนี้
ก็แล้วแต่ช่วงค่ะคือในการวิเคราะห์
แล้วแต่ช่วงนะฮะอืม
ใช่ค่ะในการวิเคราะห์โดยปกติในการวิเคราะห์ผลกระทบของปัจจัยหรือสถานการณ์ต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องมีการตั้งสมมุติฐานคือเราต้องดูว่าราคาน้ำมันในช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะต้องพิจารณา
ที่เท่าไหร่ อ่า ครับครับครับ
การคาดการณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามองว่าในภาพทั้งปีจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่จะลดลงอีกเท่าไหร่
อ๋อครับครับ
แล้วใช้ตรงนั้นมาเป็นฐานในการวิเคราะห์อะค่ะซึ่งปกติในการวิเคราะห์เราจะไม่ได้กำหนดเป็นกรณีเดียวอาจจะเป็นกรณีที่เป็นตัวที่เป็นฐานตัวที่แย่ที่สุดหรือตัวที่ดีที่สุดอะค่ะ
อ๋อครับ ฮะฮะ ครับและ
ว่า ค่ะ
อืมอย่างนี้เรื่องของราคาพลังงานเนี่ยในภาคการ เป็นต้นทุนเนี่ยมันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะ
ตัวถ้าเป็นในส่วนของเกษตรนะคะถ้าเป็น
เกษตรฮะ ยกตัวอย่างเป็นบางสาขาก็ได้ฮะไม่เป็นไรเพราะว่าภาพรวมมันคงใช้กันไม่ได้
เกษตรเนี่ย ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของที่จะใช้น้ำมันเยอะๆเลยจริงๆเนี่ยก็คือในส่วนของสาขาประมงค่ะเพราะว่า
ครับครับประมงใช่ไหมฮะ อืม
ประมงถ้าในการคำนวณ GDP เราจะรวมในส่วนของการออกเรือ
ครับ
ไปจับสัตว์น้ำในทะเลด้วยตรงนี้จะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นสาขาบริการทางการเกษตรนะคะ
ครับ
ที่มีการให้บริการในเรื่องของการเตรียมดินการเพาะปลูกแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะเกี่ยวข้องกับ
รถไถนาอะไรพวกเนี้ยนะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะเครื่องจักรตรงนี้ก็ใช้น้ำมันเยอะ
โอเค ครับครับ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของต้นทุนค่าขนส่งนะคะในเรื่องของเวลาเราขนส่งผลผลิตสินค้าเกษตรตรงนี้ก็จะมีการใช้
อืม ฮะฮะฮะ
น้ำมันเยอะค่ะแล้วก็ต้นทุนน้ำมันมันก็จะเชื่อมโยงไปที่พวกราคาปุ๋ยด้วยค่ะ
ครับ ใช่ใช่ <laughs> อันนี้เลี่ยงไม่ได้เลย
ค่ะ เชื่อมโยงกันไปหมดค่ะ
อืมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำอะไรก็ตามให้มันลดการพึ่งพาตรงนี้ลงไปได้เนี่ยมันจะง่ายในการคำนวณมากขึ้นไหมฮะคุณตาบี
ใช่ค่ะคือจริงๆประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีความเข้มฐานความเข้มแข็งในเรื่องของทรัพยากรและก็ความหลากหลายทางชีวภาพพอเกิดปัญหาในเรื่องของที่เราเห็นว่าโควิดหรือว่ารัสเซียยูเครนเนี่ย
ครับครับ ครับ
เราก็ต้องหันกลับมามองว่าเรามีความเข้มแข็งอะไรต้องหันกลับมาพึ่งพาวัตถุดิบแล้วก็ศักยภาพภายในประเทศมากขึ้นนะคะซึ่ง
อืม
ในตอนนี้ทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ยค่ะก็พยายามหันมาอย่างในเรื่องของปุ๋ยก็หันมาในเรื่องของการใช้วัตถุดิบพยายามใช้วัตถุดิบในต่างประเทศมากขึ้นนะคะส่งเสริมให้เกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ย
ครับ
อินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมีที่มีการนำเข้าจากต่างประเทศเยอะๆแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์ก็ส่งเสริมให้มีการใช้วัตถุดิบภายในประเทศมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ
พยายามหันมาพึ่งพาสิ่งที่เรามีความเข้มแข็งภายในประเทศมากขึ้นค่ะ
นั่นแหละจะได้เป็นทางออกให้เราสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรมากมายนักนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเอาเป็นว่ามีอะไรจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรไหมครับคุณตาปีครับเชิญครับ
ใช่ ค่ะในเรื่องของ พี่น้องเกษตรกรนะคะก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ มีการติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะทั้งในเรื่องของสถานการณ์การผลิตการตลาดราคาสินค้าเกษตรการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชโรคสัตว์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะว่าข้อมูลพวกนี้ค่ะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจการเฝ้าระวังการป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกการผลิตให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะคะแล้วก็ อยากให้เกษตรกรแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ๆทักษะที่จำเป็นด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ความสำคัญกับการรวมกลุ่มการสร้างเครือข่ายนะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งในการบริหารจัดการการผลิตการแปรรูปและก็การตลาดร่วมกันค่ะ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณตาปีวัชรางกูรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายระบบเศรษฐกิจการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องของไตรมาส ที่2อัตราการเจริญเติบโตของ GDP ในภาคการเกษตรนะครับ